ไปเลยครับ ง่ายๆครับ ตามด้วย
อืม
ครับนี่ น้ำพริก โอ้ยแกะยากครับ อ้าวช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่นี่ อ้าวน้ำพริกใส่ไปเลยครับรัวๆครับ นี่โหดจัดปลัดบอก นะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ อีกเสร็จแล้วมาเป็น ผงชูรสครับใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยใส่เข้าไปเลยครับ อ้าวอย่าไปสนใจครับ มาต่อไป นี่ครับน้ำปลา ใส่ไปเลยครับ ข้ามันลูกทุ่ง สุดจัดครับวันนี้ ใส่ไปเลยครับ ตามความพอใจ นี่เอาให้มันสุดๆเลยครับ มีแค่นี้ไม่ต้องไปหาอะไรมากนี่ครับ ยำ ครับ ชิมดูก่อนครับ เดี๋ยว ชิมดู เดี๋ยวชิมก่อนนะครับนี่มีตะเกียบมา อ่ะ ตะเกียบหักครึ่ง ตะเกียบไป เอาไปสวนครับ อย่าไปซีเรียสครับชิมก่อนครับ อร่อย พอครับ ได้แล้วครับ ใส่ได้ดีครับ กากหมูที่เหลืออยู่ตอนเช้า ต่อไปแตง ผม เอาแบบยั่วๆเลยครับ สับแล้วก็ซอยใส่เลยครับ นี่ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ตั้มล้วนบุญครับ นี่ นี่ตะเกียบ ได้ตะเกียบมาก็ตะเกียบไม่เท่ากันอีกเอา ต่อไปครับ นี่ครับท่านผู้ชม มาครับ ยั่วๆครับ มากินครับ สุดยอดมากครับ ท่านผู้ชม ถึงใจครับ โอ้ย เนี่ย ตะเกียบก็ไม่เท่ากัน โอ้ เดี๋ยวครับ บางครั้ง คนเราก็ไม่มีอะไรมากครับ การใช้ชีวิต การกินง่ายอยู่ง่าย มันก็ทำให้เราสบายใจครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากครับ มาครับ โอ้ เดี๋ยวครับ สู้ตายครับ โอ้ ยอดครับ อร่อยไม่อร่อยดูจากคนกินครับ นี่ครับ ความดุเด็ดเผ็ดร้อน ขอฝากท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องไปกินน้ำก่อนครับ สวัสดีครับ